สวัสดีค่ะ คุณพ่อไสวค่
สวัสดีคร
สวัสดีค
ะ
ับ
รับพ่อไสวครับสวัสดี
อืม
ค่ะมาตามแนวทางกับคุณพ่อไสวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่สิบหก
ครับผม
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นคลิปที่สองค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อฝันคืนวันศีลวันพระเนาะค่ะ
อืม
ฝันแนวได้คุณพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ก็ยังว่าพันวันลงเลาะไปห้องผัดไปเหยียบป่ายังวะป่าน่ะมีแต่ปลาดุก
อืม
จกลงไปจับขึ้นมามาหักเงียงบาดนี้ตัวหนึ่งก็ดีนี่ห่วยมันมีอยู่สามสี่ตัวคนตัวป่านี่วะ
ค่ะ
จับหักเงียงหักเงียงแล้วก็ขึ้นมาโอ้ยหมูมัวมันปากตีนกูตัวนี่วะ
ค่ะ
ป่ามันถมอยู่ในขี้ต้มนั่นนะมีแต่ปลาดุกตัวหัวทอสามนี่สามนี่
ค่ะ อืม
ป่านี่ป่าสี่ตัวป่านั่น
ปลาสี่ตัว
เออแล้วก็ขึ้นมาน้ำห้องกำลังขึ้นมาหอดวิทย์ข้างห้องพอดีหูเมื่อแล้วห่วยเลขโอ้แต่ว่าคิดบ่เบิ่งหูเมื่อขึ้นมาไปกดเบิ่งโทรศัพท์ที่สองหานาที
ค่ะ ตีสองหานาทีช่วงเวลาที่ฝัน
เออ ครูเทือมันบอกเคยบอกที่สามผลไหนที่สามกว่าที่สามครึ่งลังเถื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้มาบอกที่สองแต่ว่าจะมาบอกไว้แท้บ่จังว่า
ค่ะ แต่ก็ฝันสั้นแฮงเนาะคุณพ่อเนาะ
อืมพันสัน
ส่วนมากฝันสั้นๆนี่ล่ะมันแม่น
เออ
อืม
มือนี่ก็หา
ค่ะ
จับนี่ก็เจ็ด
ค่ะ
เจ็ดแปดสี่บ่หรือเจ็ดแปดห้าบ่หรืออย่างนี้ละ
เจ็ดแปดห้ากับเจ็ดแปดสี่
เออสองโตนี่ละ
สองขุมเนาะ
เออ
ไหมาสองขุม
เพราะว่าป้ามันสี่โตนะป้านี่ปลาดุกทอกันหมดเลยปลาดุกนั่นนี่โตงามหักนี่ตีละจับมากก็หักเงียงมันหักก็สิเป็นหกหรือเป็นหาบ่แต่ว่าคิดอยู่มือก็หาจับเจ็ด
ค่ะ ค่ะ ปลากะสี่
เออป้าสี่โต
หักเบิดทั้งสี่ตัวเลยบ่คุณพ่อ
เออหักไหวทั้งสี่โต
อืม เจ็ด
ขึ้นจากห้องกับพอดีหูเมื่อโอ้กูฝันตัวนี้วะเจ็ดสี่เจ็ดห้านี่แหละสองโตนี่แหละ
อืม เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เออ
ถ้าเลขสองตัวเนาะ
ปลาสี่ตัว
เออ
ถ้าเลขสองตัว
ปลาสี่ตัวจับ จับนี่เป็นเจ็ดแม่นบ่คุณพ่อบ่เจ็ดก็ห้าเนาะ
เออ เจ็ดเลยละเออบ่เจ็ดก็หาเพราะว่าขันนับขันลังเสือมันบ่เอาเจ็ดมันก็เอาหาเอามือ
เอาเจ็ดเนาะ อืม
เออ
ปลากับแปดอยู่แล้วเนาะปลา
เออ
ปลากับสี่ตัวบัดนี้
ห้าแปดสี่หรือ
เจ็ดแปดสี่กับเจ็ดแปดสี่
ห้า เออ
เจ็ดแปดสี่ห้าแปดสี่เนาะคุณพ่อเนาะ
นั่นแหละ
สองชุด
ในในช่วงนี้ละ
พอถ้าสิแปลไปมันก็สิแปลไปบ่ได้หลายละมันมีอยู่ซ้ำนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม เออก็เท่านั้นตีละ
ฝันมาเลยลงไปจับปลาอยู่ใน
ในในห่วย
ในห้วยบ่ห้วย
อืม
น้ำหลายบ่เนาะ
มีน้ำบ่เป็นเป็นน้ำหรือเป็นเป็นเป็นโคลน
น้ำบ่มีน้ำบ่มีขอย่างไปโอ้เขาเอาไปก่อนเลยตัวป่านี่ตัว
เป็นขี้โคลน ได้ลุยโคลนลุยหยังบ่คุณพ่อหรือว่าเป็นน้ำแห้งซื่อๆ
เออลุยไปลุยไปน้ำบอลโอ้ขี้ต้มกับบอลโลมบอลบ่โลมนะ
อืมครับ
ปะหอด ไปเหยียบหัวมันพอดีตีนเหยียบโอ้ปลาตัวดีอยู่นะ ก็เลยจับเอาขึ้นมา
อืม
ตัวหนึ่งพอดีอีกอยู่หัน
ค่ะ
จับประจามาได้สี่โตมาหักเหี่ยงมันออก
อืม
จังว่า
ได้แต่หมองเก่านั่นละ
ได้แตะบอนเก่าหันละ
ค่ะ
สี่โต
ตัวใหญ่บ่ปลาดุกบัดนี้
กระทอกันมือกันใหญ่ซ้ำดาบมีดนี่ละ
อืม
ก็บ่มีตัวใหญ่แห้งปานใดดอก
ใหญ่ส่ำด้ามมีดเนาะค่ะ
เออ ดาบมีดนี่ที่จังว่ามีแต่กำลังงามๆทอกันหมด
ค่ะ
มีปลาคอปลาหยังปลาหยังที่นี่สิว่าแนวแนวอื่นอีก
บาดนี้ถ้ามักอีหลีตัวเลขนี่ในใจนี่ฝันแบบนี้ คุณพ่อคิดว่าตัวใดน้อ
หืม
เอาตัวที่มัก
โยคันว่ามันบ่อยากคันมันตัดปลาออกก็คือเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เออห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ตัวหนึ่ง
ค่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อืม จกนะมันเป็นเจ็ดจับนี่จับมันเป็นเจ็ดเจ็ดยืนแล้วมือห้านี่
ค่ะ ถ้าสองตัวสองตัวนี่ให้
ห้าเจ็ดห้า
ให้เจ็ดห้า
อืม
เจ็ดเจ็ดสี่เอาบ่
เจ็ด เจ็ดก็เลยขัดตีร่วมมันก็สิเป็น มันก็สิหลายนะ
ค่ะ แต่ว่าที่มั่นใจอีหลีก็คือเจ็ดห้าเนาะ
เออ
ค่ะ ที่มักแห้งคือเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้านี่ละ
ค่ะแปดเจ็ดห้า
เอาป้าเอาน้ำเอาน้ำป้อน้ำป้อน้ำ
ค่ะ
ปอปอปลาปอปลาก็เป็นแปด
อ๋อมันจะเป็นแปด เออ
ค่ะ
นะพ่อเนาะ
เออ
แปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดสี่เนาะ
เออนี่ละสองตัวนี่สองคู่อืม
เลข สองขุม สามตัวสองขุมสองตัวมักแห้งก็คือเจ็ดห้าคุณพ่อเพิ่นว่าค่ะ
เออ
สามารถเอาไปตัดได้เนาะครับเนาะ
ค่ะตัดเลนเอาค่ะ
เออ
ห้าเจ็ดแปดหรือว่าจะเป็น จับก็เป็นเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปดสี่ห้าแปดสี่ไปประมาณนี้เนาะพ่อเนาะไปตัดเอา
เออ นั่นแหละ
แต่เก่านี่
จับ จับเนี่ยมันเคยเป็นเจ็ดแต่
จับเป็นเจ็ด
กับจกคอยไปจกหูจกยังนะมัน
อืมเป็นเจ็ด
เฮ้บอกคอยพันสุดมันออกเจ็ดหก
อืมคุณพ่อว่าเป็นเจ็ดกะ
ค่ะ
จกหากบก็ไม่เห็นกบ ได้ป้าออกมา ห่วย บางที่ขนาด อันนั้นซื้อเพราะว่าสิซื้อเจ็ดเก่า
อืม
บานนี้ มาจกมันเป็นเจ็ดว่าหูเป็นหก ใส่เจ็ดหกมาออกเจ็ดหกอีดีโอ้
ค่ะ งวด
นี่คือกันแหละนี่ นี่ก็จับจับมันก็จะเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
งวดที่ผ่านมานี่
มือนี่ก็จะเป็นห้า
งวดที่ผ่านมาเลขของคุณพ่อคุณพ่อฝันว่า งัวแล่นตำ หินตายเนาะ
งัวสองโต เอองัวสองโตแล่นเฮียงกันถอยแน่ถอยแน่ประหลาดให้แน่โอ้ไผสิประหลาดได้หรือว่ามันเต้น
ค่ะ
เฮียงกันจึกจึกไปแล่นลงลุมๆโอ้เหล็กลางแล้วก็ว่าอยู่สี่สองสองสี่บ่เหล็กนี่ว่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ซะนะสี่โต
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าไปตีเอาแต่สี่ศูนย์เนาะคุณพ่อเนาะลืมสี่สองค่ะ
พ่อ เออ คอยก็คอยก็ยังว่าซื้อสี่สองได้สองสี่เขายังบ่บ่ได้เอาเงินหมดพอดี
อืม ค่ะ
อืม บ่ได้
มัน
เลขนี้มันออกสี่สองได้คุณพ่อ
อืมมันออกสี่สอง
คุณพ่อซื้อสองสี่แม่นบ่
ก็ซื้อสองสี่
อืม แต่คุณพ่อบ่ได้กลับ
บ่ได้กลับ
ค่ะ
จะว่าเสียสินบานนี่เป็นบทเรียนเลยนะ
อืม
ต้องกลับบัดนี้
อืม
ค่ะซื้อ
ว่าซั่น
เออ
ลอตเตอรี่ก็ต้องซื้อไว้สองใบแน่เนาะคุณพ่อเนาะเลขท้ายค่ะ
เออ จะพูดว่านี่จับนี่แหละ จับหักซ้ำเจ็ดหาเจ็ดหกก็เป็นไปได้นะจับมาจับป้านี่
ค่ะ อืม
จับมันเป็นเจ็ดอยู่เลยล่ะ
ค่ะ
อืมแต่บ่เจ็ดหากับเจ็ดหกนี่แหละป้าสี่โต้ได้ละป้าอันใดทั้งหมดทั้งสี่
ค่ะ
ปลาสี่ตัว
อืม
คุณพ่อก็มั่นใจเนาะ
ตัดตัวใดออกตัวหนึ่งออกกับบ่หันตัดออกทีดอก
ค่ะ คุณพ่อก็มั่นใจตัวเลขบ่หลายตัวค่ะท่านผู้ชม
อืมบ่หลาย
ค่ะ ไปตัดกลับหมุนเอาเนาะคุณพ่อ
เออ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
อืม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ
แต่พังเมืองแต่มือ
อืม
คือไก่มือมันพุ่นละ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาตามคุณพ่ออีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออมือแรงนี่ก็บ่แน่ได้มือแรงมันก็ได้
มาย้ำตัวเลขครับ แรงวันวันพระเนาะ
อืมวัน ศีลสัมศีลดับ
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ค่ะ
อืมศีล
ครับ
ศีลใหญ่
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
แต่ว่าเมื่อคืน มีแล้วล่ะนางมีเท่านั้นแหละ
ค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณ
มันก็พันจังสัน
ค่ะ ขอบคุณพ่อไสวค่ะ
อืมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะกลับมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ ที่คุณพ่อเพิ่นฝันเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าได้ลงไปในห้วยในห้องเพิ่นว่าย่างลงไปล่ะจังใดจังไปพ้อปลาดุกเพิ่นว่าไปเหยียบปลาดุกเนาะค่ะ เหยียบปลาดุกทั้งเบิดสี่โตวเพิ่นว่าในความฝัน แต่ว่าตีนนี่จิกไว้เพิ่นว่าค่ะ จิกปลาดุกไว้เนาะค่ะ แล้วก็เอามือนี่จกเอาไตตีนเนาะค่ะ จกเอาขึ้นมาเนาะค่ะ จกเอาขึ้นมาทั้งเบิดสี่โตวเพิ่นว่า แล้วก็มาหักเงียงเบิดทุกโตวเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่ามือเพิ่นนี่เทิงจกเทิงจับปลาขึ้นมา แต่ว่าเป็นปลาดุกเพิ่นว่าโตกับกำลังพอดีพองามเพิ่นว่าโตปลาดุกนี่เพิ่นว่า แนวทางของพ่อไสวเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ ก็คือแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะปลาเป็นแปดเพิ่นว่าจับเป็นเจ็ดเพิ่นว่ามือเป็นห้าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยตีให้เป็นแปดเจ็ดห้าเลขสามโตวค่ะ ส่วนแปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่นี่ก็เป็นเลขตีจากฝันคือกันอีกขุมหนึ่งเพิ่นว่าค่ะปลาเป็นแปดจับเป็นเจ็ดเพิ่นว่าค่ะปลานี่สี่โตวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นแปดเจ็ดสี่เนาะค่ะ จับหรือว่าสิจกก็ได้เนาะค่ะ ตีเป็นเจ็ดเพิ่นว่าค่ะ ตัดเลนค่ะแปดเจ็ดเนาะค่ะแปดเจ็ดเจ็ดแปดกับน้ำค่ะเจ็ดห้านี่เป็นเลขมากแห้งนิ่นเพิ่นว่าค่ะเจ็ดห้านี่เพิ่นมักตีจากฝันเนาะค่ะ ตัดเลนน้ำค่ะ มักแห้งเพิ่นว่าให้วงกลมให้เนาะค่ะเจ็ดห้าค่ะเจ็ดสี่เจ็ดสี่เป็นเลขตัดเลนคือกันค่ะ ตัดเลนจากสามตัวเนาะค่ะแปดสี่แปดห้าเป็นเลขตัดเลนจากสามตัวค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ แนวทางของคุณพ่อก็ให้มาชัดเจนแล้วก็เลือกเอาเนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดก็เลือกเอาค่ะ คุณพ่อนี่เป็นผู้ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมงวดวังหันงวดที่ผ่านมาคุณพ่อเพิ่นฝันแม่นฝันเข่าเนาะค่ะแต่ว่าอาจสิตีเอาขาดเคลื่อนตีบ่ตรงค่ะก็ถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะจับประเด็นให้ถือแล้วก็ตีเลขให้ตรงเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ